สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จารย์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 เหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ 2 คู่เหมือนเดิมนะครับ มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันปีศาจเจอนักบุญอ่ะเดี๋ยวไล่เรียงกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของโคปาเดเลครับ เดี๋ยวดูความอัดอั้นตันใจไม่รู้จะมาหรือเปล่านะแล้วมาดริดเจอกับเซตาบีโก้นะครับมาดริดเพิ่งโดนบาซ่าสอยยับไปในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กับไอ้ซูเปอร์คฟุตบอลถ้วยอีกหนึ่งอันนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะสลับ ตัวผู้เล่นมากน้อยแค่ไหนนะครับในการที่จะเจอกับเซลตาบิโก้นะครับวันนี้ฝากไว้ 2 คู่แล้วกันทุกท่านที่ติดตามกันอยู่กับทีมงานพวกเรานะครับก็ฝากด้วยแล้วกันกับช่องบอลวันนี้นะครับกับทีมงานบอลวันนี้ผ่านทางไลน์แอดนะครับที่ @gm33 ครับสามารถที่แอดไลน์เข้ามาได้นะครับย้ำอีกที @gm33 ครับตัว เรียกว่าวิเคราะห์วิจารณ์นะครับข้อมูลสถิตินะครับเราคัดตัวทีเด็ด VP ไว้ฝากทุกท่านนะครับก็สามารถที่แอดไลน์เข้ามาได้แล้วกันนะครับไปดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับ ที่ต้องจัดหนักจัดเต็มหน่อยก็จะเป็น แมนยูเซาท์แฮมป์ตันเองก็ เหมือนจะดีขึ้นมาก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่เลกแรกที่บ้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแมนยูบุกไปกด 3-0 แต่ถ้าไปลงรายละเอียดคือเกมนั้นผมบรรยายที่ FM 99 เสียจุดโทษให้กับเซาท์แฮมป์ตันก่อนนะแต่เชียร์ดำหรือใครในยิงไม่เข้าอยู่คนหนึ่ง นะครับหน้าเป้าเขาอะนะครับก็เลยทำให้สกอร์เนี่ยไม่เป็นดังคาดแล้วก็แมนยูเลยกลายเป็นชนะ 3-0 นะครับรูเบนอโมริมตรงนี้ก็คงจะวางตัวที่ดีที่สุดต่อไปเรื่อยๆครับติดปัญหาตรงไหนไปแก้ตรงนั้นนะครับอย่างเกมนี้จะขาดตัวทางซ้ายก็คือดิโก้ดาโลติดโทษแบนเดี๋ยวดูว่าจะโยกใครแบบไหนนะ ลูกชอยยังเจ็บใช่ไหม อ่ะ ผมมองว่าประตูจะเป็นกลับมาใช้โอนาน่าเหมือนเดิมนะครับแนวรับ3คนก็ต้องใช้ชุดเดิมครับมาไทเดอร์ลิกแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ลิซันโดมาติเนส มาซาลาอุยจะไปเล่นทางซ้ายแทนครับส่วนทางขวาก็จะถอยอามัดดิยาโลที่เคยเล่นอยู่แล้วลงมานะครับมิดฟิลด์คู่กลางจะเป็นอูกาเต้กับคอบบี้ไมนูเหมือนเดิมเนาะตัวลุกก็จะใช้กานาโชลงมาแทนที่ของดิยาโลร่วมกับบูโนแฟร์นันแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นลาสมุทนะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับขณะที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอีวานยูริชเองผลงานเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นก็น่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันครับประตูเป็นแรมเดลนะครับแนวรับมียันเบนาเล็กนะครับที่จะยืนเป็นตัวหลักนะครับตรงกลางมีทางด้านของ มาทูตเฟร์นันเดสนะครับมีฟินดาวนะครับแล้วก็ตัวลุกมีทั้งเทเลอร์ดิบบิงนะครับมีพอลโอนูอาชูนะครับมีทางด้านของซูเลมาน่าผมว่าเกมนี้ก็ไม่ง่ายสำหรับแมนยูที่วิธีการเขาทำยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมยังมองว่าทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนักบุญจะสู้ได้ครับแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับแพ้ก็ไม่เกิน1สกอร์นะครับเลือกเชียร์ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันดีกว่านะครับส่วนทางฝั่งของโคปาเดเลอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเรอัลมาดริดเจอกับเซตาบิโก้ นะครับมาดริดเพิ่งเจ็บช้ำกับบาร์ซ่ามา 2-5 ล่าสุดนะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่เกมนี้ไม่ได้มีปัญหานะตัวเจ็บตัวแบนอะไรนะครับโรดิโก้อยู่จูดเบลลิงแฮมอยู่นะครับคลียันเอ็มบัปเป้อยู่วินิซิอุสจูเนียร์อยู่ก็พร้อมที่จะต้องลงสนามทุกคนนะครับรวมไปถึงคู่กลางอย่างเฟเดริโกบาเบเด้แล้วก็เอดูโดคามาวิงกาก็ต้องลงเล่นในเกมนี้ด้วยนะครับขณะที่เซลตาบิโก้เองเนี่ยนะครับ แข็งตรงกลางมีฟานเบลทานครับมีทางด้านของยาอิกโมริบาแล้วก็ตัวลุกมีอัลฟอนกอนซาเลสโจนาธานบัมบ้าแล้วก็คอกาอิเกเซียแต่ก็ยังดูเป็นรองอยู่นิดๆครับระเบิดความโกรธแล้วกันนะสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดยังไงกับเกมลุกก็ดูเหนือกว่าทางฝั่งของเซตาบิโกอยู่แล้วครับเกมนี้2สกอร์เป็นอย่างน้อยครับที่มาดริดจะเป็นฝ่ายเอาชนะเซตาบิโกได้ครับคลิปนี้ฝากไว้2คู่2ตัวนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ